Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้ครับเรามี Daihatsu Mira ครับ คันนี้เป็นกระบะนะฮะ มานำเสนอกันครับผมคันนี้เป็นรถนั่งตอนเดียวนะครับ เป็นกระบะท้ายบรรทุกครับ ตัวนี้ถ้าเป็นกระบะนี่ก็ค่อนข้างหายากอยู่นะครับนะเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวที่มีแคปด้านหลังนะครับแล้วก็บางคันก็จะเป็นที่เป็นตู้ฮะที่ แนวนั้นจะมีรถจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนที่มีน้อยนี้ก็คือจะเป็น รถกระบะครับที่นิยมเอามาแต่ง ซิ่งแต่งสวยๆกันนะซึ่งก็จะมีน้อยครับน้อยคันนะ ถ้าเทียบกันแล้ว คันนี้เปลี่ยนเป็นโฉม แอล ห้าร้อย Classic แล้วด้วยนะครับแล้วก็ เจ้าของนี่แจ้งดัดแปลงลงเล่มหมดเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับใครที่ได้คันนี้ไปก็คือไม่ต้องมาวุ่นวาย เรื่องแจ้งทีหลังนะครับ นะการแจ้งพวกนี้ก็ถือว่าค่อนข้างวุ่นวายอยู่เหมือนกันนะครับ คนที่ไม่เคยทำนะครับ ถ้าเป็นรถคันที่แจ้งหมดเรียบร้อยแล้วนี่ก็จะสบายใจหน่อยครับนะสำหรับคนที่ได้เอาไปใช้ต่อนะครับ คันนี้เครื่องยนต์เป็น เจ บี เจ แอล ครับ หกร้อยหกสิบ ซีซี นะครับ ออโต้ มีเทอร์โบให้ด้วยครับพวงมาลัยนี่เป็น rack ไฟฟ้าครับ สีทำใหม่ทั้งคันครับกระจกมองข้างก็เป็นของ แอล ห้าร้อย ครับชุบโครเมียมนะชุด part นี่คือเป็นของ แอล ห้าร้อย Classic ครับ นะพูดง่ายๆ คันนี้แม็กเป็นวาตานาเบ้แทนครับขอบสิบสี่ rack หลังคานี่ก็เป็นงานสร้างขึ้นมาใหม่ครับ ภายในคอนโซลนี่ก็เป็น แอล ห้าร้อย ลายไม้พวงมาลัยโมโม่ แอล ห้าร้อย ลายไม้ เบาะก็เป็น แอล ห้าร้อย นะครับ กระจกนี่ปรับขึ้นลงไฟฟ้าครับผม ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจก็ลองติดต่อข้อความไปนะครับเจ้านี้ผมจะทิ้งลิงก์ผู้ขายไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้าไปครับ โดยตรงได้เลยครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปนะ ใครถูกใจนะครับใครชอบสีนี้สาวๆคงถูกใจแล้วครับสีนี้นะแล้วก็ถ้าเป็นตัวกระบะนี่ก็ค่อนข้าง หายากเลยทีเดียวนะครับนะ ใครได้คันนี้ไปก็ถือว่าราคา สมน้ำสมเนื้ออยู่แล้วครับนะแต่สุดท้ายนี้ก็แนะนำให้ไปลองตัวจริงนะครับไปลองขับลองเทสดูก่อนครับ เพื่อความสบายใจนะครับ รถแนวนี้นี่ขับง่ายคล่องตัวครับหาที่จอดง่ายนะ หาที่จอดง่ายใครที่ว่าแพงนี่ก็ คง ไปว่าเขาไม่ได้ครับ เพราะว่ารถ แนวนี้ก็ถือว่าเป็นรถเก่าอายุก็ค่อนข้างเยอะแล้วครับนะ แต่ ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับ กรณีที่ราคาค่าตัวแพงเนี่ยบางครั้งเกิดจากการที่เจ้าของนี่ได้บูรณะ ขึ้นมาใหม่นะครับ อย่างเช่นทำสีเนี่ยทำสีนี่ก็หลายหมื่นนะครับนะ ถ้าเป็นคุณภาพดีๆครับ เครื่องยนต์วางใหม่ เพราะว่ารถใช้แล้วครับ มันก็ปกติแหละนะ จะต้อง บางครั้งต้องมีวางเครื่องใหม่ ทำสายไฟใหม่ เจอสายไฟทำแอร์อะไรประ ประมาณนี้ครับ บางคนเขาก็ซื้อแบบรถสภาพเดิมๆมาทำครับ ราคาสภาพเดิมๆเนี่ยมันจะถูกมากครับ แต่ว่า คุณใช้ไปคุณก็ต้องเอาไปทำแหละนะ มันเลี่ยงไม่ได้ครับ รถ รถมันอายุเยอะ ถามว่าถ้าเกิดคุณไม่ทำคุณจะขับยังไง ใช่ไหม มันก็ต้องทำครับ คุณต้องไปซื้อเครื่องมาจ้างช่างวาง ทำสีใหม่ เดินสายไฟใหม่ โอ้เยอะแยะครับ บางครั้งมีมันมีจุดยิบย่อยนะครับนะ ซึ่งตรงนี้ครับมันทำให้ราคา ค่าตัวของรถเก่าที่เอามาทำใหม่เนี่ยมันค่อนข้างดูมีราคานะครับ แต่ว่าการทำรถแนวนี้ฮะ มันก็ต้องเป็นรถที่เขา ให้ความนิยมกันอยู่ครับ ถ้าคุณไปทำรถ รุ่นที่เขาไม่นิยมกันเนี่ยทำไปคุณก็ บางครั้งมันก็ มันก็ใหม่จริงครับ แต่ว่าเวลากรณีไปขายต่อเนี่ย คนเนื่องจากคนเขาไม่ได้เล่นกัน ราคามันก็จะไม่ได้เท่าที่ควรแล้วนะ บางคนก็ทำได้ครับ แต่เอาไว้ใช้เอง นะครับ ก็ทำความเข้าใจกันไว้นะครับสำหรับใครที่ ต้องการหาซื้อรถเก่ารถเล็กนะครับ คือรุ่นที่อะไรที่มันต้องการนะครับนะ ราคามันก็จะสูงเป็นปกตินะครับ ถ้าคุณไม่สู้คุณก็ลองไปดูตัวอื่นที่คุณพอรับได้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็แนะนำกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ มีรถใหม่ๆเข้ามาท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ